นะนะครับ
สวัสดีครับก็บรรยากาศที่ลานคนเมืองกทมวันที่
สาม สอง
ยี่สิบสาม
หนึ่ง
เดือนสิบ
action ครับ
สองห้าหกห้า นะครับ
วันนี้มีท่านราชทูตมาชมด้วยนะครับ นักชก ฝรั่งคนเดียวที่พูดลาวได้ในประเทศไทยนะ พูดลาวได้นะเคยใช้บริการกันมาแล้วนะปรากฏว่าปลายฟ้าหลงทางแข้งไปนิดหนึ่งนะ นี่คู่เอกค่ำคืนวันนี้ชิงแชมเปี้ยนหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ของสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาตินะ อาคู่แรกเอาคู่น้องออมกับจันเจ้ามาเลยลูก น้องออมจันเจ้าอันนี้คู่นี้ใคร ใครชื่อชื่อลูกชื่อชื่อ คู่แรก น้องออมจันเจ้า มองกล้องมองกล้องมองกล้องครับ น้องออมจันเจ้า เสร็จหรือยังครับเสร็จหรือยัง เอาคู่ที่สอง เรามาดูงามตาลูกคลองจันกับแก่นทับทิมเกียรติไพศาลครับ นี่นะผู้ที่ไปกับมีทุนการศึกษาด้วย จับมือหน่อยไหมหรือยังไงอะไรยังไงเลยนี่ก็ได้มองกล้องลงมองกล้อง นี่ก็เรียกว่า เสือเสือใต้ มวยหญิงครับกับมวยภาคกลางนะมองกล้องครับ และคู่ต่อไปครับเรามาดูรถถังเมืองนนท์ครับ อะไรนะ อ๋อคู่ชกยังไม่มานะ คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปร้อยแก้วกับปลายฟ้าปลายฟ้ายังไม่มาอีก
ที่ได้ยินโฆษกพูดเป็นอยู่ที่อีกด้าน
เรนีนะเพชรภูเดือน
ด้านหลัง
มีไหมเรนีนะ
นะครับ ตอนนี้เป็นการโชว์
มาอีก เสน่ห์งามกับพรทิพย์ครับ
ไหว้
เสน่ห์งามพรทิพย์มาเลยครับมาเลย
ต่างๆ
เสน่ห์งามพรทิพย์ นี่คู่นี้ของจริงนะครับ
ต่อหน้ากรรมการครับ
เสน่ห์งามพรทิพย์ มองกล้องครับมองกล้อง
ส่วนการประกาศอยู่บนเวทีมวยนะครับ
มองกล้องใหญ่ครับกล้องใหญ่กล้องเล็กมองหมดนะ ดูนักสู้จากศรีสะเกษแพรวพันธ์คอมมานโดยิมครับ
นี่ครับ ส่วนประกาศก็อยู่ด้านนี้นะครับ
นี่แหละของจริงนะฮะ อันนี้สาวหล่อนะสาวหล่อ ไม่เก่งจริงผ่าน อันยังไม่ได้ยากนะไม่เก่งจริงวันนี้ดูนะครับ
บรรยากาศก่อนเริ่มงานครับ
เหลืออีกสองคู่ที่ยังไม่ถ่ายก็คือขวัญข้าวกับอเล็ก และยังมี ร้อยแก้วกับปลายฟ้า เดี๋ยวผมโทรเช็คโทรเช็คอีกทีนึง
ส่วนด้านนี้ก็เป็นการสเต็ปการโชว์
เรมีนะ กับเพชรภูเรือน เพชรภูเรือนมาอย่างนั้นนี้ อ่าแล้วเรมีนะ
ศิลปะ
อ๋อเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แป๊บเดียว
แม่ไม้มวยไทยนะครับ
เรมีนะด่วนเลยเรมีนะ
ส่วนด้านเวทีมวยก็กำลังมา ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ มุมกล้องผมอาจจะสายแบบสายมานะครับ เพราะคือให้เห็นว่าบรรยากาศรอบเป็นยังไงนะครับ ก็ สุดยอดครับ แล้วก็ด้านนี้ก็วอร์ม ทางเวที ส่วนบนเวทีก็มีการ ร้องเพลงกันครับ
พี่จอดมันคนจอดจัด
ทางเวทีมวยก็ประมาณนี้นะครับรอบๆ ด้านนี้ก็เป็นมวยตับจากนะครับ วันที่ผมไปผมกลับเร็วนะครับส่วนท่านที่ รอบดึก สองสามทุ่มทุ่มขึ้นไปก็มีอยู่นะครับ ที่ยี่สิบสามนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ควันหลงนะครับควันหลง เสาชิงช้าหน้าศาลาว่าการกทมนะครับ หรือวัดสุทัศน์ ใกล้กันนะครับ เริ่มค่ำแล้วผู้คนก็เริ่ม มาจับจองมองหาที่นั่ง เตรียมชมมวยครับ ก็ สวยงามตามท้องเรื่อง ทั้งนักมวยทั้ง มาลองมาดู
ตีระฆังของเรารู้สึกว่าจะเป็นประแจตัวเดิมเบอร์สิบสองเบอร์มาตรฐานชายไทยไม่ใช่เบอร์มาตรฐานช่างไทย
มวยนิดหนึ่งอาจจะมุมไกลนะครับ
เบอร์สิบสองนะครับอ้าวเอาสนุกเอามันนะครับ
อยู่ที่พอดีผมอยู่อีกไกลหน่อยหนึ่งผม
อืมผู้ชมก็อย่างงนะครับที่กรรมการมาภาคใหม่เองเอาสนุกเอามัน
ก็เลยซูมเข้าไป
มันมีคนติดใจว่าเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองคือ
เราสักนิด บรรยากาศค่ำแล้วครับ
ประแจเบอร์สิบสองครับ
ห้าโมงหกโมงแล้ว
คือช่างไทยนะครับเริ่ม แต่ระฆังตีมันก็จะดัง
ดูมวยตับจากต่อนิดนึงครับ
อ้าว อ้าวตอนนี้กองเชียร์นะครับพี่เลี้ยง
กินตาครับ
พี่เลี้ยงดูได้เลยนะครับ ดูได้นะครับดูได้นะครับว่าจะบอกกระซิบอะไรกันยังไงนะครับ เพื่อชัยชนะนะครับที่หนึ่งที่สองวันนี้นะครับมีรางวัลทั้งคู่
มวยนี้จะเอาเสียงฮาเป็นหลักนะครับต่อยกรรมการก็มีนะครับ
เราก็ต้องสู้กันให้เต็มที่นะครับ สู้กันให้เต็มที่เอาเอาออกไปทางไหนล่ะเออเอาเอาเอา ฟังเสียงให้ดีลูก พากกันให้ดีบอกกันให้ดี โดนตัวปั๊บใส่กันให้เต็มที่นะครับเราจะได้
คือเขาจะฟังเสียงฝีเท้าเหยียบตับจากครับจะรู้ว่าคู่ต่อสู้ตำแหน่งไหนครับ
มีเนื้อมีหนังนะครับเราจะได้มี อาวุธให้เห็นเห็นนะครับว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันนะครับมันจะได้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ้าวดูลูกอ้าวดูลูกใกล้เคียงไว้เอา ตัวเข้าไป สู้กันให้เต็มที่นะครับ สู้กันให้เต็มที่เอาละโอ้โหเข้ากระโดงคางโอ้โหใจเย็นลูกใจเย็น มวยพื้นบ้านนะครับมวยมวยกิจกรรมอย่าเอากันแรงมากนักนะครับอ้าวสู้สู้กัน อ้าว
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ก็มีเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเป็ดอะไรนะครับติดไฟ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม